สวัสดีครับ วันนี้นะครับเจ้านะครับบ้านใบตองการละครนะครับ จะมาแบ่งปันวิธีการเย็บแบบใบโพหรือเย็บแบบแมงดานะครับ ที่ใส่ยอดแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูวิธีการเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ครับสำหรับวิธีการแรกเลยก็คือ เราจะมาตัดแบบกันครับ ใช้ใบตองสามแผ่นนะครับไขว้ไปไขว้มาอย่างนี้นะครับ อยู่ในลักษณะนี้นะครับผม ใช้ไม้เก็บครับ ลักษณะนี้นะครับผม นี่ วางแบบแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็ใช้เข็มนะครับ ส่วนตัวเราจะใช้เข็มอะไรนะครับ วาดแบบนี่นะครับ เราก็ได้ลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้กรรไกรตัดเลยนะครับ ตัดตามรอยของเราเลย นี่นะครับ ก็จะได้แบบในลักษณะนี้นะครับ แล้วเราทำยอดที่เราเปียไว้นะครับ มาติดกับตรงนี้นะครับ ตรงปลายเลย แบบนี้นะครับ เย็บข้างหลังนะครับ แบบนี้ เราจะนะครับ ก็จะพับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร แต่จะเรียกตัวสามเหลี่ยม แบบนี้นะครับผม ทาบในลักษณะนี้ แบบนี้นะครับ เห็นกันไหม นี่นะครับ แม็กด้านด้านข้างนะครับ แบบนี้เลย อ่ะ พรมน้ำสักหน่อย ในลักษณะนี้นะครับ อ่ะ ตัวแรกนะครับ เหมือนกันครับ พับเหมือนคลิปที่จะสอนเย็บแบบบัวเลยนะครับ นี่ พับสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็แนบเข้าด้านข้าง แล้ว แล้วก็ใช้นิ้วชี้นะครับ ดันเข้า ใช้นิ้วโป้งนะครับ ดันออก นิ้วโป้งหรือหัวแม่มือนั้นนะครับ อ่ะ แล้วก็แม็กไว้เลย นี่นะครับ อยู่ในลักษณะนี้นะครับผม ตัวต่อไปก็ทำแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับ นี่ครับก็อยู่ในลักษณะเดิมนะครับ แบบนี้ นี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เจ้าก็เสร็จแล้วนะครับ หนึ่งข้างนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ อย่างที่บอกนะครับว่างานเย็บแบบไม่ค่อยถนัดนะครับ ก็จะมีเบี้ยวบ้าง เบี้ยวบ้างอะไรบ้างนะครับผม ต่อไปนะครับ ด้านขวานะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ พับเหมือนเดิมเลย นะครับ ลักษณะนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ จะประมาณนี้ แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ เหมือนเดิมนะครับผม เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ก็จะ ได้ขอบแบบประมาณนี้ นี่ก็ช่วงท้ายนะครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เราจะมา ลงในนะครับ กระพุ้งอาจจะไม่ถนัดครับ เราอาจจะลงเป็นปูกระเบื้องแทนนะครับ ปูกระเบื้องกลีบกล้วยไม้นะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ ใครอยากให้เจ้าทำอะไรให้ดูนะครับ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ คอมเมนต์ไว้ได้เลย ติชมกันได้ครับ ไม่ว่ากันนะครับผม แบ่งปันกันครับ ช่วงนี้ว่างๆนะครับ โควิด งานก็ไม่มีนะครับ อยู่บ้านว่างๆนะครับ ก็ หาใบตองหาอะไรมาฝึกกันได้นะครับ นี่นะครับ เย็บแบบ นี่ครับ เย็บแบบของเจ้าครับ อยู่ในลักษณะนี้ นี่นะครับ ก็เป็นตัวสำเร็จนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราจะมา ลงในให้ดูนะครับ ว่า จะอยู่ในลักษณะไหนนะครับ